สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านอีกแล้วนะครับกับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ก็10 คลิปที่ผ่านมานะครับก็มีการพยากรณ์ดวงชะตาเกี่ยวกับดาวมฤตยูนะครับ ว่ามีผลต่อวิถีและครรลองชีวิต ของท่านเช่นไร ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ว่าดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในกลุ่มดาวราศีเมษตรงนี้จะมีผลต่อความเป็นไปในชีวิตของท่านที่ลัคนาราศีกุม เช่นไร นะครับก็มาฟังกันได้เลยท่านที่ลัคนาราศีกุม นับไปถึงราศีเมษเรือนที่3หรือ ราศีที่3จากราศีท่าน ตอนนี้มีดาวมฤตยูโคจรทับอยู่ ตั้งแต่ปี 2559 นะครับประมาณเดือนมีนาและอยู่ยาวไปจนถึงประมาณ กรกฎาคม 2565 ในครั้งนี้ อิทธิพลของดาวมฤตยูที่อยู่จนถึง 2565 ตรงนี้จะมีผลต่อวิถีและครรลองชีวิตของท่านเช่นไรสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุม ดาวมฤตยูคืออะไรดาวมฤตยูคือ ดาวยูเรนัสในทางสากลนะครับเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับขนาดใหญ่ นะปกคลุมด้วย ก๊าซไข่เน่านะครับมีวงแหวนลึกลับซับซ้อนรอบตัวเอง อยู่ไกลๆอยู่ลำดับที่7ในระบบสุริยะจักรวาลก็คือห่างพระอาทิตย์นับไปเนี่ย7ดวงเนี่ยนับดาวเคราะห์ไป7ดวงจะถึงดาวมฤตยูพอดี ดาวมฤตยูเป็นดาวเคราะห์ใหญ่ลำดับที่3ในระบบสุริยะจักรวาลฉะนั้นเมื่อเวลาย้ายราศี ย่อมมีผลต่อวิถีความเป็นไปในชีวิตของมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ นะครับ เมื่อดาวมฤตยูโคจรอยู่ในมุมที่3ตรงนี้ท่านที่ลัคนาราศีกุมเรือนที่3ของท่าน เขาเรียกในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไร สหัชชะแปลว่า เครือข่ายโครงข่าย การคมนาคมการขนส่ง การติดต่อเจรจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นลักษณะของ พูดถึงก็การสื่อสัมพันธ์ก็ได้นั่นคือสหัชชะสหัชชะหมายถึงการปรับเปลี่ยนก็ได้ นะครับฉะนั้นเมื่อเรือนสหัชชะมีความหมายดังนั้น แล้วดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะจะมีผลต่อการวางชีวิตท่านเช่นไรบทกรโหราศาสตร์ก็ได้ขีดเขียนไว้ชัดเจนไว้ว่าดังนี้ นะครับยศศักดิ์อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์รูปจริตจิตใจจันทร์กล้าแข็งขยันให้ถ่ายพระอังคาร เจรจาอ่อนหวานให้ทายพระพุธ นะครับปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดี กิเลสสมบัติให้ทายพระศุกร์โทษทุกข์ให้ทายพระเสาร์ลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหู อายุยืนให้ทายพระเกศหรือพิสดารอย่างรู้ก็ให้ทายพระเกศภัยอาเพศให้ทายมฤตยู นะโบราณท่านเขียนว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยู ดาวมฤตยูนี้ เวลาโคจรอยู่ราศีหนึ่งๆใช้เวลา7ปีซึ่งยาวนานนะครับเพราะว่าวงโคจรหรือ รัศมีในการโคจรนับจากพระอาทิตย์ไปเนี่ย จะยาวกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่น ยาวกว่าดาวเสาร์ยาวกว่าโลกยาวกว่าดาวพุธ ทำให้ใช้เวลาประมาณยาวนานที่จะโคจรรอบพระอาทิตย์หรือ โคจรผ่านกลุ่มดาวหนึ่งก็จะใช้เวลายาวนานหน่อยฉะนั้นก็จะอยู่ กว่าที่ดาวมฤตยูจะโคจรผ่านราศีเมษใช้เวลาประมาณ7ปี ด้วยความลึกลับซับซ้อนที่มีวงแหวนไม่สามารถมองเห็นด้วยกล้องโทรทัศน์ ไม่สามารถ ไม่ใช่ขออภัยครับไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเหมือนดาวเสาร์เนื่องจากมีวงแหวนที่ลึกลับซับซ้อน ต้องใช้กล้องโทรทัศน์เท่านั้นในการมอง ถึงจะเห็นวงแหวนของดาวมฤตยู ฉะนั้นดาวมฤตยูก็จะคือความลึกลับความคาดไม่ถึง สิ่งที่ เป็นสิ่งใหม่ ที่ไม่คาดคิดการประดิษฐ์ประดอยต่างๆก็ได้ นั่นคือมฤตยูคือโซเชียลก็ได้ เมื่อมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนที่3เรือนสหัชชะท่านมีโอกาสได้เครือข่ายใหม่ ได้สังคมใหม่กลุ่มคนใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้กัลยาณมิตรใหม่ๆ บางท่านคนที่เป็นมิตรเป็นเพื่อนอยู่ดีๆมีโอกาสขาดสัมพันธ์เลิกสัมพันธ์นะครับอันนี้ทายดาวดวงเดียวนะครับอย่าไปจริงจังมาก การทายจะทายดาวหลายมุมโยกหน้าโยกหลังจตุโกณตีโกณ หรือการ ทำมุมร่วมกันก็ว่ากันไปแต่ว่า คลิปนี้เป็นการพยากรณ์อิทธิพลมฤตยูล้วนๆที่มีผลต่อวิถีชีวิตของท่านที่เกิดลัคนาราศีกุม ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนที่3คือเรือนสหัชชะการติดต่อการเจรจา บางท่านเนี่ยทำงาน อะไรก็ได้ที่มีการติดต่อเจรจาประสานงาน เกิดเครือข่ายใหม่ connection ใหม่ ที่ดีที่มีประโยชน์กับครรลองชีวิตก็ได้ อยู่ดีๆได้กัลยาณมิตรใหม่เข้ามาเพื่อนไม่ดีมีโอกาสเลิกคบหา ก็เป็นไปได้ แต่ในบางครั้งในบางท่านด้วยความภัยอาเพศเขาบอกภัยอาเพศให้ทายมฤตยู จะต้องระวัง การไปร่วมกิจกรรมที่เป็นผลประโยชน์กับเพื่อนกับ กลุ่มคน มีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาริษยาแบบคาดไม่คิดคาดไม่ถึงนะครับหรือว่าคิดไม่ถึงก็ได้ในดวงชะตาท่านเช่นมีกลุ่มงานมีสังคมให้ได้ติดต่ออาจจะมีคนดีคนเลวปะปนไปแต่ คนบางคนเพื่อนร่วมงานบางคน อาจจะหน้าไหว้หลังหลอกซึ่ง คนไม่คาดคิดว่าจะทำเรื่องร้ายๆกับเรากลับ แอบทิ่มแทงเราอยู่ลับๆก็เป็นไปได้ในดวงชะตาท่าน ฉะนั้นด้วยความภัยอาเพศของมฤตยูนี้ต้องระวัง เพื่อนสนิทญาติสนิท หรือคนใกล้ชิดชิดเชื้อสร้างความเดือดร้อนให้ในช่วงระหว่างเล้งที่มฤตยูอยู่คือ59จนถึงประมาณกรกฎาคม 2565 ในดวงชะตาท่าน แต่เพื่อน ที่เคยเลิกคบกันเพื่อนที่ ขาดสัมพันธ์กันไปแล้วด้วยความภัยอาเพศของมฤตยูตรงนี้ในเล้งนี้ มีโอกาสกลับมาคืนดีเป็นมิตรก็ได้ในดวงชะตาหรือบางท่านที่มีมิตรมีรูมเมท มีเพื่อนซีเพื่อนสนิทอยู่ดีๆมันขาดความสัมพันธ์ก่อนปี65นี้ก็ได้ในดวงชะตามันก็มีเหตุให้เป็นไปด้วยความภัยอาเพศของมฤตยู ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับงานนายหน้างานขายอยู่ดีๆได้ลูกค้าคู่ค้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ลูกค้ารายใหญ่ connection เครือข่ายใหญ่ๆอยู่ดีๆเดินทางไปประชุมสัมมนาหรืออยู่ดีๆ มีเหตุการณ์บังเอิญให้เจอกลุ่มเครือข่ายสังคม ที่ช่วยเหลือทางการงานได้ดีอย่างทันตา ก็ได้ในช่วงที่มฤตยูโคจรอยู่ในเรือนเครือข่ายของท่าน นะครับเจอเครือข่ายใหม่เจอเครือข่ายที่ดี แบบทันตาก็ได้ ก็เป็นอย่างนั้นไปสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุม ดาวมฤตยูยังเล็งเข้าไปสู่ภพสุภะแปลว่าการริเริ่มต้นสิ่งใหม่ การศึกษาการบวชการปฏิบัติธรรมฉะนั้นมีโอกาสศึกษาองค์ความรู้ใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนมีการริเริ่มสิ่งใหม่ที่ไม่เคยริเริ่มมาก่อนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการงานกิจกรรมในการดำเนินชีวิต บางท่านไม่เคยบวชไม่เคยไปปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานะในชีวิตเลยในช่วงที่มฤตยูโคจรเล็งเข้าไปสู่เรือนสุภะมีเหตุการณ์ให้จัดฉากให้เข้าใกล้กับธรรมะมากขึ้นเข้าใกล้กับกิจกรรมทางศาสนามากขึ้นก็เป็นไปได้บางท่านมีเหตุให้ฉุกละหุกไปบวชปฏิบัติธรรมแบบไม่คาดคิดคาดไม่ถึงก็ได้ในดวงชะตา ด้วยความภัยอาเพศของมฤตยูตรงนี้ที่เล็งเข้าไปที่ภพสุภะของท่าน บางท่านที่เรียนอยู่จะต้องระวังเครือข่ายสังคมเพื่อนฝูงชักจูงชักชวนก่อให้เกิดความเสียหายบ้างในดวงชะตา นะครับด้วยความพลิกผันแบบคาดไม่ถึงของมฤตยูการ สิ่งที่ เป็นสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ต้องการ อาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดทั้งหมด เช่นหวังจะเติบโตในสายงานนี้ด้วยความภัยอาเพศของมฤตยูทำให้ ต้องเบี่ยงเบนเป้าหมายเบี่ยงเบนความมุ่งมั่นปรารถนาก็ได้ในบางท่าน นะครับเนื่องจากมฤตยูเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับเล็งเข้ามาในเรือนสุภาของท่านเรือนสุภาแปลว่าความมุ่งมั่นปรารถนาหรือเอาอารมณ์จิตไปยึดไปผูกว่าต้องได้แบบนั้นแบบนี้บางทีมันไม่ได้ ตามที่คิดตามที่หวัง เช่นเราทำอะไรแล้วมันมีแผนการดีโปรเซสดี เป้าหมายมันจะได้อยู่แล้วแต่กลับมีเหตุพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือให้เป้าหมายในบางสิ่งในกิจกรรมชีวิตมันไม่ได้ตามที่คิดการงานการเงินความรักสุขภาพหรือจะเป็นลักษณะ กิจกรรมอะไรก็ได้ในครรลองชีวิตด้วยความภัยอาเพศของมฤตยูที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตของท่านแต่บางท่านสิ่งที่คิดว่ามันไม่ได้ กลับได้ก็ได้ในช่วงที่มฤตยูเล็งเข้ามาสู่เรือนแห่งความมุ่งมั่นปรารถนา ของท่าน ซึ่ง ก็เกิดขึ้นได้นะครับที่มฤตยูเล็งเข้าไปที่ภพสุภะอันนี้ผมทำนายตามดาวดวงเดียว นะครับผสมกับเรือนทาย ฉะนั้นอย่าไปจริงจังมากสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์เมื่อได้ยินได้ฟังคำพยากรณ์ของผมแล้วนะครับ ก็ สิ่งดีๆก็เก็บไปไว้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณก่อให้เกิดสิ่งดีๆในดวงชะตา เพราะว่าสิ่งไหนที่มันยากๆ เกินความมุ่งมั่นปรารถนา เนื่องจากมฤตยูเล็งเข้ามาที่ภพสุภะเนี่ยสุภะแปลว่าความมุ่งมั่นปรารถนาเมื่อมฤตยูเล็ง ความมุ่งมั่นปรารถนาที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไป ได้มันจะกลับกลายเป็นให้เป็นไปได้แบบไม่คาดคิดก่อนปี65นี้เมื่อได้ยินคำพยากรณ์ของผมแล้ว ท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมอย่างอมืองอเท้าจะเกิดสิ่ง ดีๆในดวงชะตานะครับถ้ารากชะตาหรือรากบุญใครมีมา ว่าจะมีชื่อเสียงด้วยความหมายของภพสุภะที่ถูกมฤตยูเล็ง มีโอกาสได้ชื่อเสียง หรือมีคนรู้จักในเครืองานในกลุ่มงานท่านมากขึ้นถ้าดวงชะตาไม่เติบโตพอ ก็อาจจะเป็นที่รู้จักจากแวดล้อมหรือบริบทรอบข้างกลุ่มคนรอบข้างทำให้มีคนรู้จักท่านมากขึ้นพลิกผันชีวิตเจอสิ่งใหม่เจอเครือข่ายใหม่เจอครรลองชีวิตใหม่ที่ดีก่อนปี65นี้ วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจไว้กดติดตามไว้นะครับ จะได้รับฟังรับชมช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับตลอดปี2562 นี้ ก็ สวัสดีครับ